สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับวันนี้ครับช่วง The SaM Exclusive Talk นะครับเราได้รับเกียรตินะฮะจากคุณปลาสุดจิตสุดจิต ซี อี โอ Finale Wedding Studio นะครับมาร่วมสัมภาษณ์นะครับต้องบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับ Finale Wedding Studio นะครับคุณปลาได้ฉายาในเป็นเจ้าพ่อแห่งชุด Wedding เลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารู้จักคุณปลากันเลยคุณปลาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ต้องเรียนถามคุณปลานิดหนึ่งก่อนว่าปีนี้ก้าวสู่ปีเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อ่านี่ก้าวสู่อ่าปีที่สิบเก้าแล้วครับคุณน้องใช่ก็คือว่าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับผมก็คือก้าวเข้าสู่ปีที่สิบเก้าแบบเต็มรูปแบบครับผม
ครับ ครับ ครับตอนนี้เนี่ยมีแฟชั่นอัปเดตอะไรบ้างมาใหม่เลย
โอ้แน่นอนเพราะว่าฟ้าเปิดแล้วเนอะเพราะว่าโควิดก็แบบว่าสะเทือนวงการกันพอสมควรแล้วก็ฟินาเล่ก็แน่นอนครับอย่างงานอีเวนต์ต่างๆเราก็ชะลอออกหมดเลยแต่ว่าแน่นอนครับพฤศจิกายนนี้
ครับใช่ครับ ครับ อืม ครับ
กับแฟชั่นโชว์เรียกได้ว่ารวมพลคนไฮโซเลย
ว้าวอืมเดี๋ยวต้องเกริ่นคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะว่า
ใช่ครับผมใช่
Finale Studio เนี่ยมีการจัดแฟร์ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับผม
ล่าสุดนี้ไปต่างประเทศอะไรครับ
คือพี่ก็บินไปตลอดนะครับผมว่าจะเป็น
ครับ
London Fashion Week รวมไปจนถึงดูไบ
อืม
Fashion Week อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อยู่ที่ช่วงเวลาที่พอเหมาะแต่เนื่องจากแบบว่าอย่างที่เราทราบกันว่าปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์เกี่ยวโควิด
ครับครับ อืม ครับ
สิบเก้านั่นเองมันก็เลยต้องให้แบบว่า
ครับ
drop ชะลอ
อืม
เกี่ยวกับสายการบินต่างประเทศด้วยครับผม
ครับ ครับครับตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของ wedding นะครับเทรนด์ของชุดในแฟชั่นในเรื่องของ wedding เนี่ยกำลังมาเลยมองตลาด wedding เนี่ยสำหรับเมืองไทยเป็นยังไงบ้างครับ
พี่ว่ามันเป็นความมันต้องอดทนอยู่กับความเข้มแข็งให้ได้ไม่ว่าอย่างตัวฟินาเล่เองเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาสินค้ารวมไปจนถึงคุณภาพสินค้าเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
แน่นอนครับคุณภาพสินค้าเนี่ยเราต้องเอาไว้ที่เดิมอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ต้องมากกว่าเดิมอีกคือความละเอียดต่างๆวัสดุเนื้อผ้าตัดหนึ่งชุดเนี่ยเราพยายามให้คู่รักคู่แต่งงานนะครับเอาเจ้าสาวและเจ้าบ่าวเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุด
ครับอืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่โชคดีมากกว่าเพราะว่าในเมื่อเอ่อเกิดวิกฤตตรงนี้มานะครับพี่ปาต้องบอกก่อนเลยว่าตัวพี่เองเนี่ยจะไม่ลดคุณภาพเป็นอันขาดแต่ว่าลูกค้าจะได้ในราคาที่สุดพิเศษมากๆซึ่งคุณจะไม่ได้จากจากฟินาเล่แน่นอนในราคาตรงนั้นแต่ว่าในงานที่พี่จะจัดขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็จะมีงานที่ไบเทคบางนาด้วยนะครับผมแล้วก็งานตรงนั้นเนี่ยฟินาเล่จะอยู่เป็นบูธที่สองหลังจากที่เราไม่ได้ออกบูธมานานต้องบอกก่อนเลยว่างานนี้เนี่ยพี่เปิดโอกาสให้ทุกคนต่อรอง
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืมครับ อืม อ๋อ
ใช่ครับ คือต่อรองได้สุดๆเลย คุณต่อรองเลย
ครับ
ถ้าคุณชอบคุณต่อรองนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพสินค้าคุณได้แน่นอน
อืม ครับ ครับ
นะครับ แล้วที่สำคัญในงานนี้บอกบอกคุณน้องตรงๆเลยนะครับว่าแพ็กเกจแสนกว่าเนี่ยเป็นตัดเช่าแล้ว
อืม ครับ ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าคุณภาพแล้วก็ราคานี่จับต้องได้เลย
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งปกติแล้วฟินาเล่เนี่ยตัดเช่าชุดหนึ่งลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าแสนกว่านะครับห้าหมื่นถึงแบบแสนขึ้นแต่งานนี้คุณจองแพ็กเกจแสนกว่าเนี่ยตัดเช่าฉลองให้คุณแล้วครับ
ครับ ครับ อือฮึ ได้ครับ
ใช่
คุณผู้ชมครับ ราคาจับต้องได้นะฮะแล้วเราก็จะมีกิจกรรมไวๆนี้อ่ะก่อนงานกิจกรรมต้องถามก่อนแฟชั่น
ครับ
นอกจากชุด wedding แล้วชุดออกงานมีไหมฮะสำหรับคุณผู้ชายผู้หญิง
โอ้ทุกอย่างฟินาเล่ต้องบอกก่อนเลยว่าทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชุดคุณผู้หญิงคุณผู้ชายชุดเจ้าสาวชุดเจ้าบ่าว
ครับ ครับ
ชุดคุณพ่อคุณแม่นะครับรวมไปจนถึงแพ็กเกจเราเนี่ยคุมทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
wedding planner organizer นะครับรวมไปจนถึงแพ็กเกจที่แบบว่า
ครับ ครับ
save งบที่สุดในแบบฉบับของ wedding studio นั่นเอง
ได้ครับอืม
ใช่ครับก็คือแพ็กเกจเนี่ยจะรวมไปจนถึงว่าแต่งหน้าทำผมวันงานชุดแต่งงานชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับภาพนิ่งวันงานวิดีโอวันงานรวมไปจนถึงตกแต่งสถานที่นั่นเอง
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่า Finale Wedding Studio นะครับ มีกลุ่มไฮโซเมืองไทยนะฮะแล้วก็ดาราศิลปินเซเลบริตี้เมืองไทยเนี่ยมาใช้บริการคันค่อนข้างจะเยอะมาก
ครับ
อยากให้เอ่ยนามแต่ละท่านมาได้ไหม
ครับ โอ้เยอะมากเลยนะครับจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณหยาดทิพย์ราชปานนะครับผมรวมไปจนถึงคุณโทนี่รากแก่นกับคุณแก้วนะครับแล้วก็คุณอุ้มลัคนาคุณเป้ยปานวาด
ครับ อืมครับ ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็หลายท่านมากเลยที่ที่เป็นดารานะครับแล้วก็เป็นอย่างสกุลต่างๆก็เยอะครับไม่ว่าจะคุณแก้วนะครับชินวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีคุณเหลียง
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ ครับ
นะครับอมตยกุลก็ใช้ที่นี่ครับผมครับ
ครับ ได้ครับ
ครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของงานแฟร์นะครับ Wedding Fair ที่จะเกิดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับผมอันนี้เป็นความตั้งใจของทีมงานฟินาเล่จริงๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกบูธมานานแล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับแล้วสำหรับครั้งนี้เป็นงานงานสุดท้ายของปีเลยนะครับที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานั่นเองนะครับเกี่ยวกับการจัดงานไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับรวมไปจนถึงของตกแต่งบ้านอะไรก็แล้วแต่แล้วก็งาน Wedding Fair จะอยู่จุดสำคัญเลยนะครับฉะนั้นปุ๊บเนี่ยของพี่ปลาเอง Finale Wedding Studio เนี่ยจะอยู่เป็นบูธที่สองนะครับแล้วก็โปรโมชั่นที่เราจัดให้จัดเต็มจริงๆไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าอย่างที่คนทราบกันดีว่าราคาสินค้าของ Finale เท่าไหร่อันนี้เปิดใจคุยเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของชุดแต่งงาน สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเรียกง่ายๆว่าคุณมีงบ สี่ห้าหมื่นเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าถึง Finale ได้แล้วนะครับเราจะเปิดในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพของแถมนะครับรวมไปจนถึงทีมงานที่มากประสบการณ์ถึง สิบเก้า ปีนะครับผมถือว่าเป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะครับเกี่ยวกับ สิบเก้า ปีของ Finale นะครับผมแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยกระทบแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Finale ได้จัดโปรโมชั่นดีๆเลยนะครับเริ่มต้นแพ็กเกจตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นก็คือการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งนะครับผมส่วนเรื่องของชุดเนี่ยราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่ สองหมื่นห้า ห้าพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยมีของแถมกับโปรโมชั่นแบบจัดเต็มเลยเรียกง่ายว่าคุณจะสวยครบจบที่เดียวเลยนะครับพบกันนะครับที่บูธฟินาเล่ณไบเทคบางนานะครับอยู่บริเวณบูธที่สองนะครับของงาน Wedding Fair ครั้งนี้ครับ
Finale Wedding Studio นะครับ ก็จะมีงานแฟร์ในวันที่ สิบสาม ในเดือนนี้นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ เรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับ มาดูชุดวิวาห์นะครับ ชุด wedding นะครับ และรวมถึงชุดไทยนะครับ ที่งานไบเทคบางนาวันที่ สิบสาม นี้นะครับ เรียนเชิญคุณผู้ชมมาดูได้เลยครับ